สวัสดีครับแฟนคลับเซียวบุ๊กท่านนะครับ วันนี้จะฟัง 3 เคล็ดลับสำคัญ ที่เขาบอกว่าเขาไปลักจำนะครับ จากสุดยอดนักเดย์เทรด เป็นนักเดย์เทรดระดับแชมป์นะครับ ที่บอกว่ามือใหม่นั้น สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้ทันทีครับ ลองเอาไปฝึกใช้ดูนะครับ ผมว่า เคล็ดลับนี่มันเรียบง่ายแล้วก็ถ้าคุณทำได้นะ คุณก็จะมีโอกาสที่จะมีผลงานการเทรดที่ ดีขึ้นแน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็นนักเดย์เทรด หรือเป็นนักสวิงเทรดก็ตามครับ สามารถเอาไป apply ได้ทันทีเนาะ ผมได้ไอเดียมาจากนี่เป็นบทความฝรั่งนะเขาตั้งชื่อว่า Three Tricks Traders Can Steal from Marty Schwartz นะครับ เขาก็บอกว่านะฮะ เขาคนนี้นะ ผู้เขียนเนี่ยเขาก็ ไปทำงาน ร่วมกับ Marty Schwartz ครับ เป็นเหมือนกับผู้ช่วยนะหรือว่าเป็นเทรดอยู่ในฟลอร์เดียวอยู่ในห้องเทรดเดียวกันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เขาบอกว่านะเขาได้เรียนรู้มากมายครับ จากการ ดูครับ ดูมาร์ตี้ชวาร์ตเทรดครับ แล้วก็เขาพบว่าเนี่ย เป็น 3 สิ่งนะ เป็น 3 เรื่องนะที่ เขาลักจำ จากมาร์ตี้ชวาร์ตแล้วก็เอามาแชร์ให้เราครับ ซึ่ง 3 เรื่องนั้นก็คือ 1 คือโฟกัสฮะ 2 คือ discipline ครับ 3 taking small loss ครับ ผมว่า 3 เรื่องนี้ ทำได้เลยนะ แต่ <laughs> ดูทรงแล้วนะครับ 3 เรื่องทำยากนะทำยากมาก มันเป็นเรื่องราวของเขาเรียกว่า perception นะครับ แล้วก็ perspective นะครับ บอกเลยว่า perception กับ perspective นั้น ไม่ใช่เรื่องที่จะ ทำได้ง่ายนะ โดยเฉพาะความเป็นมือใหม่ครับ ความเป็นมือโปรนั้นจะมี perception ที่ไม่เหมือนกันฮะ ยังไงครับ คือว่ามือใหม่เนี่ยเข้ามาด้วย perception ที่ มองการเทรดนั้นเป็นเหมือนลูกไล่เขา เขาเชื่อว่าเขาสามารถชนะตลาดได้ perspective ของมือใหม่คือ รวยง่ายรวยไวรวยเร็ว แต่มือโปรไม่เหมือนกันนะครับ perception ตลาดของมือโปรคือ เขาไม่สามารถชนะตลาดได้ เขาต้องเอาตัวรอด perspective ของมือโปรคืออะไรครับ เขามองเกมยาวครับ เขาเน้นสม่ำเสมอครับ อยู่รอดได้ยาวครับ แตกต่างกันสิ้นเชิงนะดังนั้นเนี่ยไอ้สามเรื่องการโฟกัส discipline taking small loss เนี่ย พูดง่ายนะ แต่กว่าที่คุณจะ เอาไปใช้งานได้อย่างจริงจังนั้น ไม่ง่าย แต่ถึงกระนั้นเนี่ยผมว่า จำไว้ก่อนแล้วกัน มือใหม่นะจำไว้ก่อน ว่าเรื่องนี้มันสำคัญนะ การโฟกัสเนี่ยนะ การมีวินัยและการตัดขาดทุนให้เสียหายน้อยมันยังไงครับดูครับ โฟกัสคือมาร์ตี้ชวัตเนี่ย เป็นนักเทรดที่ โฟกัสขั้นสุดนะฮะที่เขาเจอแล้วบอกนะ คือ เขาจะนั่งแบบ พุ่งความสนใจทั้งหมดไปที่ตลาดครับเมื่อเขาทำการเทรดนะ เขาว่าคุณสามารถวางระเบิดข้างๆเขานะ โดยที่เขาไม่สังเกตเห็นมันครับ <laughs> คืออย่างนั้นคือ เป็นคนที่จดจ่อจับจ้องจริงคล้ายๆแมวนะ คือถ้าโฟกัสสักอย่างเนี่ย เอาอะไรไปวางใกล้ก็ไม่รู้ตัวนะมันก็ จ้องอย่างเดียวนะ มาที่ชวาเช่นกันนะ เขาบอกว่าเขาเปรียบเทียบว่า คุณจะเอาระเบิดไปวางข้างๆได้เลยนะไม่รู้ตัวครับ ลอบฆ่าได้สบายเลยวันนี้นะ <laughs> เขาไม่สนใจครับไม่สนใจอะไรที่อยู่นอกเหนือจากการโฟกัสเขานะฮะ ไม่มีครับ Facebook ไม่มี Twitter ครับไม่มีอีเมลครับ เขาโฟกัสในสิ่งที่เขาทำเต็มที่ครับ เขาไม่เคยเห็นเลยนะคนที่เฝ้าดูนะ คนที่เฝ้าดูการเทรดของมาร์ตี้ชวาว่านะ ไม่เคยเห็นมาร์ตี้ชวาเนี่ย จิตใจล่องลอยนะ ไม่เคยนะครับเนี่ย มีช่วงหนึ่งครับเขาเห็นมาร์ตี้ชวาร์นั้น ถูกเข็นจากออฟฟิศครับโดยใช้เปลหามนะ เพราะว่า เขาเป็นโรคปอดอักเสบจากเชื้อไวรัสเนี่ย ซึ่ง ขณะที่อยู่บนเปลนะฮะ มาร์ตี้ชวาร์ยังคงเทรดอยู่นะฮะ <laughs> ขณะที่ถูกหามเปลนะ มาร์ตี้ชวาร์ยังคงเทรดนะครับโอ้โหนี่เรียกว่าการโฟกัสขั้นสุดนะครับ ประเด็นนี้ไม่ใช่แค่มาร์ตี้ชวาร์คนเดียวนะ จำได้เลยว่า ผมเคย อ่านประวัติพี่มาร์คนิวนี่เช่นกันฮะ เขาก็ บอกช่วงหนึ่งว่า เขาไม่สบายครับเข้าโรงพยาบาลนะ แต่ ทั้งที่อยู่โรงพยาบาลนะเขาก็เทรดฮะเขาก็เทรดนะ นี่เป็นลักษณะของ ความสุดโต่งฮะ ความสุดโต่งสุดขั้วของยอดนักเทรดครับ จึงอย่าแปลกใจนะทำไมเขาจึงได้ในสิ่งที่เขาต้องการทำไมเขาจึงได้อะไรที่มันแบบ กำไร ก้อนโตมหาศาลปั้นพอร์ตโตแบบสุดโต่งเพราะว่าเขาโฟกัสแบบสุดโต่งเช่นกันครับ คุณทำได้ไหมล่ะ ถ้าคุณทำได้นะฮะก็ถือว่า มีคุณสมบัติแล้วครับแต่ยังไม่พอนะครับต่อมาคือวินัยฮะ วินัยนะ มาร์ตี้ก็บอกว่ามาร์ตี้ชวาเนี่ยมีสไตล์การเทรดแล้วก็กฎเกณฑ์ตัวเองครับ เขาไม่เคยที่จะตั้งคำถามกับ กฎตัวเองฮะ สำหรับเขาแล้วนะ ไม่ว่าจะสไตล์หรือกฎการเทรดนั้น เป็นเหมือนศาสนาครับที่เขาจะต้องยึดมั่น เขาต้องศรัทธาครับ เขาจะต้องแน่ใจว่า เขาจะไม่มีทางฝ่าฝืนกฎการเทรดของเองนะครับ โอ้โหเนี่ยฮะ วินัยสำคัญ วินัยคือการ ทำตามกฎการเทรดของตัวเองโดยเคร่งครัดเนี่ย เขามีระบบที่ได้รับการพิสูจน์แล้วครับแล้วก็ เขาจะไม่มีทางที่จะฝ่าฝืนกฎเลย ถ้าเขาฝ่าฝืนกฎนั้น เขาบอกว่าเขาจะเป็นคนโง่ฮะ อันนี้เป็นสิ่งที่สุดยอดนะ การที่คุณจะยึดติด และเชื่อกฎนั้นผมว่า ไม่ง่ายนะครับมือใหม่ไม่ง่ายมือใหม่ไม่ถ้าคุณได้อ่านอีบุ๊กผมนะที่ชื่อว่า Trader's Journey นะ มันก็เป็นพัฒนาการของนักเทรดนะครับคือ ก็จะมีการ เดินทางเนาะการเดินทาง ผมว่ามันเป็นเหมือนการเติบโต ของสมองในส่วนนี้ผมมองนี่นะ คือมนุษย์เรามันก็ถ้าเปรียบเทียบมนุษย์เรานะก็มี การเติบโต ในแต่ละส่วนต่างกันใช่ไหมว่าตั้งแต่เด็กเนี่ยสมองก็ เติบโตในส่วนหนึ่งแล้วก็พัฒนาสะสมกันไป ด้านซ้ายด้านขวา balance ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของ การเอาตัวรอดก่อนใช่ไหมแล้วก็พัฒนาการรับรู้การตีความการเข้าใจนะ พูดง่ายๆคือตอนเด็กเราจะไม่เข้าใจหรอกเราอยากจะได้อย่างเดียว อีโก้นำแต่เมื่อเราโตขึ้นเราก็จะเริ่มมีการแบบประนีประนอม เริ่มมีการโอนอ่อนผ่อนตามแล้วก็บริหารจัดการ สิ่งที่ไม่ได้ดังใจมากขึ้น การเทรดเช่นกันฮะ ในช่วงแรกนั้นเราก็เป็นเด็กอะครับเหมือนเด็กนะ ซึ่ง แน่นอนว่าความเป็นเด็กนั้นเราจะเอาแต่ใจ มาร์ตี้ชวาร์ตกว่าที่เขาจะมีวินัยได้นะ10 ปีนะครับ10 ปีนะเขาล้มเหลว10 ปี ผมว่าด้วยความที่เขาเทรดมานาน จึง สมองด้านการเทรดเติบโตครับแล้วเขาก็รู้ว่าอะไรเป็นอะไรนะ เชื่อมั่นในวินัยครับ ถ้าอ่าน Trader Journey จะพบว่าถ้าคุณจะสำเร็จนะ คุณต้องมีช่วงนี้ครับมีช่วง ของวินัยเนี่ยไหนช่วงไหนวะประมาณระยะที่เนี้ย ระยะที่5 6 7นี่ครับต้องมีครับต้องมี จำเป็นต้องมีวินัยครับแล้วก็เชื่อมั่นศรัทธาใน ระบบเทรดอย่างจริงจังนะฮะ เช่นกันกับวัฒนิชวัฒน์ครับ เขาเป็นคนที่ เชื่อวินัยเชื่อกฎเกณฑ์ เชื่อระบบเชื่อแผนโดยแบบไม่มีการตั้งคำถามครับซึ่งพวกนี้เป็นสิ่งที่ นักเทรดเซียนมีเหมือนกันเลยนะฮะ สุดท้ายข้อ3ครับ สูญเสียน้อยครับนะฮะ take small loss ครับนะฮะ นี่คือองค์ประกอบสำคัญนะครับ ของความสำเร็จของมัธยวัฒน์คือว่า ขนาดของ ผู้แพ้นั้นจะเล็กมากครับ เล็กมากครับนะฮะ เพราะว่า เขาจะมีการวางแผนตั้งแต่แรกครับว่า ถ้าเข้าแล้วเนี่ย เขาจะดูว่ากราฟเป็นยังไงใช่ไหมดูกราฟเป็นยังไง หรือไม่ก็เป็น indicator ครับซึ่งมาร์ตี้ชวัตเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเขาจะใช้ indicator เป็น เส้นค่าเฉลี่ยนะ ถ้าอยากรู้ก็แนะนำนะครับ หนังสือเล่มนี้เนาะพิทบูลนะครับตามติดชีวิตโคตรแชมป์ day trade นะครับอ้าว หมดแล้วเหรอ <laughs> หมดแล้วครับ ไม่แน่ใจว่า ก็ภาวนานะว่าให้ ทาง N6 เขาพิมพ์ซ้ำนะผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะ มีการต่อสัญญาหรือเปล่านะเพราะว่าบางทีหนังสือ ที่เอาลิขสิทธิ์จากฝรั่งมานะครับเขาจะมีซื้อเป็น แพ็กเกจนะซึ่งลิขสิทธิ์จะมีกำหนดเวลานะหมดอายุถ้าอายุเท่านี้ แล้ว ถ้าเขามองว่า ซื้อลิขสิทธิ์ไปก็ขายไม่ออกเลยนะ ไม่คุ้มเนี่ยเขาก็ไม่ต่อนะดังนั้นเนี่ยลองไปถามมาดูครับว่าเขาจะพิมพ์ต่อหรือเปล่านะ เล่มนี้ก็มีช่วงท้ายซึ่ง เขาเอา กลยุทธ์ของมาร์ตี้ชวัตให้ดูนะครับเล่มนี้ก็ ควรศึกษานะครับควรศึกษาในการเอาไปประยุกต์ใช้นะ คือมาร์ตี้ชวัตเนี่ยโดยหลักการเขาเป็นนัก day trade นะครับ เขาบอกว่ามี win rate อยู่ที่ประมาณสัก60สัก 70-80% ฮะประมาณนะฮะ นั่นหมายความว่า เขาจะ take profit กำไรเล็ก แล้วก็ stop loss กำไรน้อยเช่น stop loss ขาดทุนน้อยเช่นกันครับ กำไรเล็กขาดทุนน้อยครับ ตีง่ายซะ คือแค่เขามี กำไร ผมสมมติเขา take เขากำไร 2% ตัดขาดทุน 2% มานี่นะครับ ซึ่งพวกนี้นะถ้า win rate ระดับ 70-80% นั้นแค่คุณ take profit 3% คือ take profit เรียกว่า risk 1 reward 1 ก็ได้กำไรนะ อันนี้ถ้าคุณไม่รู้เรื่องนี้ แนะนำให้ไปศึกษางานเขียนผมนะครับ ที่ชื่อว่าเดี๋ยวนะชื่อว่าเนี่ย ศาสตร์ศิลปะการปั้นพอร์ตนะครับผมพูดถึงเรื่องของ risk reward ครับซึ่ง ถ้าคุณอยากสำเร็จนะ ให้เอาคณิตศาสตร์มาประยุกต์ใช้ครับมาใช้ร่วมการเทรดนะเล่มนี้จะบอกคุณว่าคณิตศาสตร์ที่จะเป็นการสำเร็จคืออะไรบ้างครับในการปั้นพอร์ตนะ ผมเอามาใช้แล้ว work มากครับ work มากแล้วก็ ปีนี้ ผลงานผมชัดเจนเลยฮะ ดีกว่าตลาดครับนะซึ่งเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ท่าน ชมในช่วงท้ายปีว่าเป็นยังไงนะฮะ คือมาร์ตี้ชวาด้วยความที่เขา เป็นนัก day trade นะครับ Win rate สูง คือระดับ 70-80% นั้น ถ้าเขา ให้ risk กับ reward 1-1 นะ เขากำไรครับ เขาจะมีการทบต้นอย่างมากมาย ตัวอย่างง่ายๆครับของการ day trade นั้นอยากกำไรนึกถึงเซเว่นนะ หรือว่าเป็นร้านไฮเปอร์มาร์เก็ตครับ margin น้อยครับ แต่เขาเน้นปริมาณครับ หมุนรอบไปเยอะ day trade เช่นกันฮะ ถ้าอยากสำเร็จนะในการเป็นนัก day trade นั้นต้องจำกัดความสูญเสียครับ ให้เสียน้อยไว้ก่อนครับ สมมุตินะ ง่ายๆที่ผมบอกไม่คือ ถ้าคุณต้องการกำไร 3% take profit 3% ให้ stop loss ไม่เกิน 3%ครับ ยิ่งคุณ take profit 3%นะ คุณ stop loss แค่ 1-2% นะโอ้โห กำไรเละเทะนะครับ เพราะคุณหมุนรอบแล้วคุณใช้เรื่องราวของ position size ด้วยนะ ทั้ง position size ทั้งการหมุนรอบที่มากขึ้นรับรองว่ากำไรมโหฬารครับ ดังนั้นเนี่ย ด้วยความที่นะทำไมเราต้องจำกัด การสูญเสียเล็กน้อยทำไมต้อง taking small loss เพราะว่า loss เนี่ย เป็นสิ่งที่เราควบคุมได้ครับ ถ้าคุณควบคุม loss ให้เสียหายน้อยนะ แล้วคุณมีระบบเทรดที่ มีแต้มต่อสูงนะ กำไรครับ แน่นอนนะนี่เป็นสิ่งที่ มาร์ติชวัตทำนะครับ เขาเริ่มต้นที่การปกป้องสิ่งที่เขามี จากนั้นถ้าเขาปกป้องได้ดีนะ รับได้ดีเนี่ยรุก แน่นอนครับ พุ่งกระฉูดแน่นอนครับ นี่เป็นไอเดียเนาะที่ผมคิดว่า น่าเอาไปคิดต่อนะครับ ประเด็นนี้นะ ใช้ได้ทั้งนัก day trade นัก swing trade นะครับ ผมไม่แน่ใจเรื่องราวของคนที่เขาเป็น value investor นะ เพราะว่าผม ไม่ค่อยเขามีคนถามเหมือนกันว่า หนังสือผมเนี่ยมันใช้หนังสือของผมเนี่ยมันใช้ได้กับ value investing หรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจว่าคุณมี mindset แบบไหนไง ถ้าคุณมี mindset แบบว่าเฮ้ย ผม เทรดผมลงทุนแบบใช้ risk reward โอเค คุณ ใช้ได้ครับ อ่านได้แต่ว่า ถ้าคุณลงทุนแบบที่ต้องการหุ้นพลิกชีวิต หุ้นเปลี่ยนชีวิตพลิกพอร์ต <laughs> งานผมไม่น่าจะเหมาะกับคุณนะเพราะว่า ผมจะโฟกัสที่การบริหาร risk reward เป็นหลักครับ เน้นการเทรดครับนะฮะแต่ถ้าคุณสนใจเรื่องการเทรด อยากได้ไอเดียการเทรดผมว่างานเขียนนั้นของผมนั้นช่วยคุณได้แน่นอนนะครับเรียนนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ